เนียโมตัสเสียเพียเคียเวตมเมียเรเหตมสัมมวยสัมพุทธเสียเนียโมตัสเสียเพียเคียเวตมเมียเรเหตมสัมมวยสัมพุทธเสียเนียโมตัสเสีย เพียเคียเวตมเมียเรเหตมสัมมวยสัมพุทธเสียเอมังสัจเจงเวเรเมียสัจเจงอาทิเทียเมียตุเตเอมัง สัจเจงเวเรเมียสัจเจงอาทิเทียเมียตาติเอมังสัจเจงเวเรเมียสัจเจงอาทิเทียเมียโอเมเตเปโสภเกเว กุนเปียกูเกียสันโทกุนเปียโกเนเกเมโนกุนเปียกาสิโปกุนเปสาลาสกยะมุนีย กุนเปียเสียริยเมเตยกุนเปียบุตรกุนกุนเปียดามกุนกุนเปียสงกกุนกุนเปียเมเรียกุนเปียบิเดียกุนกูอุปจาอาจารย์กุนเปียกูกุนเปียแก้วกุนเปียมหาตีกุนเปียเมตีกุนเปียเมียเปียปลายสาขากุนเปียกังคากุนเปียอากาศเตเปียบุตเตปดาหนูตองอหนูตองวิมานกุนเปียราหูกุนเปียอาสุรินกุนเปียอินกุนเปียพงกุนเปียกันจากรุณา กุนเปียเวสสุวรรณกุนเปียเวสกรรมจึงอันเชิญเนียงที่นาเนียงจันจีสนากราเปียยาถูกุนเปียสดังตำบัมใบเติดกุนเปียมหาราไสตองบัมใบเติดกุนเปียประชุมนาคราจุยมือแผ่นดินอมรินปากซาปากซีเตยอานนเตยวิเศษทุกขนองตึงตองอตองชมอติวหาวดานุกนังพิวิมานแรเมียเฮยสมุทรกุนเปียสนันเปียอาทัน เอหิเอหิมิเมียสักเกียกาเมียเทียรูเปียเคเลียเสียเคเลียตาเทียจันตาลีเขียวิเมียเทียเมีย เทียรูวเนเกเหเมียเกียหาวัตุมิเหเกียเตภูมิโมจยันตุเทเวเจเลียเทเลียวิสเมียยักเกียคันธาปิเนเกีย ตีตทันเตียสันติเกียยังมุเนวเรเวตเนงสาทโวเมสุนันตุ โอโมหนึ่งเดวะหนึ่งสัทเทิงสุตตวะอันขยมนิมนเปียมหาลิกยันมนอาคมเปียบุตรกุมาเดโชโมนุคังบุกตึบอันเชิญเปียช่วยเปียชอโมนุคังปล่อยตึบอันเชิญเปียเซิงกันใจ โมนุคังสะดำอันขยมนิมนเปียคำโมนุคังเจเวงตึบอันเชิญเนียงแม่ธรณี โมเกิดกำลังจูกใจเสียท่าเปียองค์การเปียอาเทินเนียเลียเกิงบำใบมนุเปธรรมเคินอันขายมนิมนต์สดาเปียเวสวรรณโมเกิดเปียกันดอโมไซอันขายมนิมนต์เปียทีติและสดัดโมเกิดกำลังเตือบอันเชิญนักซ่อนกูเพชรดันเปียคาท่าเปียอักราเลขยันเปียทำตองบำใบมนเปียธรรมคันโมบังเกิดหนุ่ยหรือที่สากราเมื่อตั้งเกิดที่เทปาละมีสมอ้อยชุดเปียคาท่าเปียเอียเลียเฮิงเอียเอียเลียเฮิงเติงเตียโชโซเตียเทียเลียเทียเนียเตียโชเอเนียเคเมียเตียโช เลียเทเสเทเตียโชใจยาชัยโยเตียโชสัพเพสตุเวนาสันติเสเสโตเอโหเตีย บัวดังบางบาเนงนำมังบางบาเนงสร้างเขิงบางบาเนงบุตรดังบางเกเสีย นำมังบางเกเสียสร้างเขิงบางเกซาบุตรดังบางคุณนำมังบางคุณสร้างเขิงบางคุณบุตรดังบางสั้นดันนำมังบางสั้นดานสร้างเขิงบางสั้นดานบุตรดังบางอนันเตีย ดามังบางอนันเตียสร้างเขิงบางอนันเตียบุตรดังบาง เลียนมาใกล้ๆประท่านให้ลูกแม่เด้อ ในวิมานมนวิมานหมอกในแก่กองสำหรับเกิดประจำประทีปประเทศอยู่ในนครบุรีล่มข้ามีอยู่ในข้ามีคมมาค่าขี้หาวัดทุ่มหีดอยู่ในเขตคันขี้หาในริมลองทองทุ่งนาอเนกอนันต์ นักเทพเทพารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์เทพยาราเจ้าผู้มีฤทธิ์ศักดาเดชอาศัยอยู่ในภูมิประเทศทุกแห่งหน ชาลธาราวิสเมอยู่ในวังวนสันท่าในกวางเก่าคือบ่อบึงบางหนองนาธรรมทั้งหลายใส่แต่เท่านั้นเมื่อไรบางที่ก็อาศัยอยู่บนบกในที่ลามืนพื้นพัสุธายะขาขันธปนาคาจยันถูขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลงมาประชุมซุ่มสมรในสถานที่นี้ให้พร้อมนากันธรรมสวนากาโลอายัมมทันตาธรรมสวนากาโลอายัมมทันตาธรรมาสาวนากาโลอายัมมทันตาขอจงลงมาบันดาลให้เห็นผลในปัจจุบันธรรมทั้งหลายตั้งปวงกับขาเทินอุกาสะอาราธนานังกาโลมีพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทธารัตนังธัมมารัตนังสังฆารัตนังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะโดยเดชะพระรัตนาแก้วเก้าแล้วคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าจงมาปรากฏแก่ดวงวิญญาณแห่งข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถินสาธุสาธุสาธุ โอมกาสาสิทธิอาคมข้าพเจ้าขออัญเชิญญาติรบทั้งสามกล่าวคือพระสุตพระวินัยพระปัทมัง จงมาเป็นอาจธรรมตามตำราขออัญเชิญพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์มีพระสังคีนีเป็นเขา จงมาปรากฏแก่ดวงจักขุมา สิตัสสะเกิด ทางนี้มันเป็นทางที่เราจะถูที่พระทีมงานทั้งหลายของข้าพเจ้าให้สำเร็จด้วยสิ่งนี้ออูอางทางใจไปทั้งหมดไปทั้งหมดที่แก่ทั้งเรื่องที่วันทำเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องเป็นการของอังโอทางโอเดียไปทั้งหมดไปทั้งหมดที่แก่เรื่องที่วันทำเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องที่โออังใจโอคาธรรมโอคาธรรมโอเดียวแต่ไม่ยากกับที่ปราณพันธ์ที่มาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องที่โออังทางใจไปทั้งหมดโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องที่โออังทางใจไปทั้งหมดโอคาธรรมโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องที่โออังทางใจไปทั้งหมดโอคาธรรมโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องที่โออังทางใจไปทั้งหมดโอคาธรรมโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณเกี่ยวกับเกี่ยวในเรื่องที่โออังทางใจไปทั้งหมดโอคาธรรมโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณพระแก้วมรกตจงโยชน์ในโอวังทางใจไปทั้งหมดโอคาธรรมโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณแก้วมรกตจงโยชน์ในโอวังทางใจโอคาธรรมโอคาธรรมโอเดียวแต่เรื่องที่ปราณโอภานเรื่องมาคุณบิดามารดาคุณแก้วมรกตจงโยชน์ใน โอเคไหม ได้อยู่ ไปครับ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆั
ง namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ธรรมชีวิตัง อรหัง จุติปฏิสนธิ ธรรมชีวิตัง อรหัง จุติปฏิสนธิ ธรรมชีวิตัง อรหัง จุติปฏิสนธิ Sabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena sabba อย่าจบ
เอาไปอีก บอก เออ ต่อ เป็นทางไป